Speed โซเอา เอ๊บชอบวีเดเบิลขวาเซฟสายต่อเอ๊บซับ เยี่ยมฮึบ ฮึบ
ไป หนึ่ง Let's go หนึ่ง เร็ว
เอาวี double chop วี step step ยับ chop วี step วี chop step จบ chop step step เออ chop เร็วจะได้ไปยิงแล้วเร็ว วี step over ที่เสื้อขวานั่นมันซ้ายดู
ใช่ใช่ นั่นแหละ
Step
เอาซ้ายหาย
Step over ตรงนี้ขึ้นฝั่งโน้นคนละสีกัน ไปก่อน
เยี่ยม ปุ๊บ turn ออกซ้าย กระโดดออกซ้ายเลย